สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัส,สบ,บดีการงานอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงที่จะเกิดความขัดแยง้งระวังเรื่องของการทะเลาะถกเถียงกันโดยเฉพาะในเรื่องของการใช้คำพูดที่รุนแรงอาจจะพูดจาประชดประชันกันถ้าอีกฝ่ายร้อนมาเราก็ต้องเย็นนะคะถ้าเราไปร้อนใส่เขาเดี๋ยวเรื่องราวอาจจะลุก,กลามบานปลายได้ค่ะและเรื่องงานอาจจะเจองานยากงานที่ต้องใช้ทักษะความสามารถอย่างมาก แต่ตัวคุณมีความสามารถอยู่แล้วสามารถจัดการให้ผ่านพ้นไปได้ค่ะคนที่ทําธุรกิจส่วนตัวมีลูกน้องสถานการณ์งานก็ค่อนข้างที่จะยุ่งวุ่นวายอยู่พอสมควรค่ะให้ระวังคําพูดของตัวเรานี่แหละค่ะที่มีต่อลูกน้องการพูดแบบตรงไปตรงมาหรือไปตําหนิต่อว่าแรงๆบางครั้งมันจะไปกระทบจิตใจของลูกน้องได้นะคะให้พยายามมีสติและเลือกใช้คําพูดอย่างมีจิตวิทยาหน่อยนะคะส่วนน้องๆน,นักเรียนนักศึกษา เรื่องเรียนอาจจะกำลังเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากอาจจะมีการสอบแข่งขันหรือสอบทำคะแนนต้องใช้ความสามารถใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ในการประสบความสำเร็จก็ขอให้น้องๆมุ่งมั่นตั้งใจอย่างเต็มที่นะคะเพราะตัวเราเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้วขอให้ตั้งใจจริงรับรองว่าประสบความสำเร็จได้แน่นอนค่ะการเงินสถานการณ์การเงินค่อนข้างเหนื่อย ถ้าเรามีลูกหนี้ที่เกี่ยวข้องกับการค้าหรือเงินที่คาดว่าจะเก็บได้ก็อาจจะค่อนข้างยากนะคะทวงยากคุยยากอาจจะต้องเก็บเงินสดไว้ดีๆค่ะคิดให้ดีก่อนลงทุนทำอะไรนะคะอย่าเพิ่งไปตกลงอะไรกับใครสถานการณ์แบบนี้มันจะเป็นแค่ช่วงสั้นๆให้คุณอดทนกับมันหน่อยนะคะรอเวลาค่ะเดี๋ยวไม่นานสถานการณ์มันก็จะลี้คายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะความรักสำหรับคนมีคู่ คนรักของคุณถือว่าเป็นคู่ดั้งเดิมของคุณเลยค่ะมีดวงวาสนาที่ต้องมาใช้ชีวิตร่วมกันให้ระวังการเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับชีวิตของเขามากเกินไปอาจจะทำให้เกิดความอึดอัดใจได้ค่ะและถ้าได้คู่ที่อายุมากกว่าเขาจะดูแลเทคแคร์เราอย่างดีจนเรารู้สึกว่าเรารู้สึกกระดุกกระดิกไปไหนไม่ได้เลยจัดการทุกอย่างจนรู้สึกอึดอัดเพราะฉะนั้นต้องคิดซะว่าเพราะเขารักเราเขาถึงทำทุกอย่างดูแลทุกอย่างให้กับเรานะคะ ความรักสำหรับคนโสดถ้าตอนนี้ยังไม่มีคู่ไม่ต้องหวาวุ่นใจไปนะคะไม่ต้องเป็นกังวลไปเพราะตัวคุณเองเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วค่ะเพียงแต่ว่าคุณอาจจะยังไม่เจอเท่านั้นเองเดี๋ยวถึงเวลาคุณก็จะได้เจอกับเขาคนนั้นอย่างแน่นอนค่ะส่วนถ้าใครที่กำลังคุยคุยกันอยู่ก็ระวังในเรื่องของการที่เข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขามากเกินไปนะคะจะทำให้เขารู้สึกอึดอัดได้ค่ะในเรื่องของสุขภาพ ระวังเรื่องอาการปวดท้องถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะเป็นอาการปวดท้องประจำเดือนหรืออาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพในช่วงล่างการปวดข้อปวดเข่าปวดขาเป็นตะคิวหรืออาการชาตามปลายมือปลายเท้าค่ะเรื่องของโชคลาภดวงโชคลาภไม่มีนะคะโอกาสผิดหวังสูงทีเดียวแต่ถ้าอยากเสี่ยงตัวเลขที่ถูกฉลกดของคุณเป็นเลข44ค่ะ